ที่สิบสองชินาปัญชรชายาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหนะจตุสัจจาสภามัสสงเยปิวิงสุนาราสภาปัญหัการาทโยพุทธ,ธาอัทวีสตินายกาสา,พาเพปฏิทิตาไมหังมาถัเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธรมโมถโรวิจันถโรถวิโรจเนสังโฆปฏติทิตาสังโฆปฏติทิโตไมหังอุเรสะพาคูนากโรหาทะเยเมอนุรุโธสาลีปุตโตจะทคิีเนโกทันโยปิดที่คาพาสมิงมมฆาณาโนจะวามเกภ่าขีเนจะวนเนไมหัง อาสงอานันาราหุโรกาสปจนะมะกสัสโปจะมหานามโมอุภาสงวามะโสตะเกเกสะโตเบติภาคาสมิงสุริโยวะวะปะพังการอนิสินโนสิริสามันโนโสพิโตมุนิสปุงาโวกุม,มารากาสปโปเทโรพระเฮสีจิตตะวัทโก โสมัยหังวัฒนีนิจังปฏิธาสิคุณาเกโารปุนโนอังคุริม,มาโรจะอุปารีนันทศีวรีเทราปัญจอิเมชาตานาราตานราเตติรกาะมะมเสสาสีติมาหาเถราวิชิตาชินสาวะกะเอเส เตสีติมหาเทราชิตะวันโตชินโนรสาชะรันตาสีระเตเชนะอังคะมังคสุสันติตาพระตานางปุระโตอาสิทักคีเนเมตสุตตกังทาชะคังปัชโตอาสิวาเมอังคุริมารัอังคุริมาราัง ขันธโมระปาริตันจะอาตานาติยะสุตตังอากาเสชาพนังอาสิเสสาปาการาสันทิตาชินานานา,นาวาราสังยุตตาสัตตปาการาสังลังกาตาวาตาปิตาธะสัญชาตาพาหิรัชตุตุปัตถวาอาเสสาวินยยังยันตุ อน,นันตชิตนเชชา,าะะตเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสัพาสัมพุทธ,ธปัญชเลชินะปัญชรา,ามาชัมิวิหารันตังมหีตะเลสัพาบาเรนตุมังสัเพเต,เตมหาปุริสาสะปงอิเจวะมันโตสุขุโตสุระโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังฆานุภาเวนะชิตังตารายโยสัทธามานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชาเรติบททีิบสาพาหุงม,มหากาพาหุงสหัสสาพินิมมิตสาหุทันตัง คีเมฆารังอุทิตะโคราสเสนามารังทานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาวัตุเตชยมยงพราณิมา,มาราติเรกะมาพิยุชิตะสพพระรติงโครัมปนาลาวากาาาาทะกะมขะมมททะยะัขังขันติสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชาาัสสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงคาชาวารังอาทิมะตะัตาภูตังภาวะขีจักกะมะสานีวะสุทารุนันตังเมตตามผู้เสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาาัสสาภวตุเตชยมังคารานิโอเคตาคักกะมะติหัตถะสุทารุนันตัง พาวันติโยชนะประธานภูริมาราวันตังอิทีพิสังขตมามโนชิตวามุนินโถตันเตชะสาพวตุเตชยมังคะานิกตวานากาทามุทารังอิวะคาพีนิยาจินจายะชุธาจะทุทาวจน,นังชนากายามเชสัมเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโถ ตันเตช together, droite, สาภาวัตุเตชยมังคารานิสัจจ <un> well ังวิหายะมาติสัจกะวาทาเกตุงวาทาพิโรปิตามะนังอติอันทาภูตังปัญญาปะปัญญาปะทีปะชาลิโตชิตาวามุนิโทตันเตชสาภาวตุเตชยมังคาราณิ นันโทป,ปะนันทาผู้ชาคังวิพุตรังมาหิตทิงปุตเตนะเถระผู้ชัเคนะทามาปะยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชาสาภาวะตุเตชยม,มังคลายทุคาหะเทฐิผู้ชัเคนะสทุทัาถาผัถังพามังวิสุทธิชุติมิธิภาก,กาพิธานัง ชานาคเทนะวิธินาชิตาวานุนโิโทตันเดชาสาพาวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชาชัยยมังคาระอัจทคาคาโยวาจนโนทีน,ทนะ,ะทินสารเตมทันตีอิตาวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวาณิโมขังสุขังอธิฆามยะนาโรสัปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปาลิางังปูเรตวาปารามีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมมงเอเตนะสัจจาวเชนะโอตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสักกะยานางังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชายาสุชายาสุ ชยมังคะเลอปาร,ราชิตาปันนังเกสีเสปะตะวิโคพคะเรอภิเสเจสัพพะพุทธานังสัพพะพุทธานังอคับปะโตอคับปะโตปะโมนาติสุนัขตังสุมังคะรัง,รรงสุภาปารังสุหุติตังสุขา,า,า,านุสุมุหุโตจะสุยิฐังอะม,มาราสิจาริสุ ปาทักีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักีนังปาทักีนังมโนกรรมังปะนิทีเตปาทักีนาปาทักีนานิกตวาณะละพันตเถปาทักีนีภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีพระวันตุเตสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเต พระวตุสัพพะมังคารังรัันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสตีพระวันตุเตพระวะตุสัพพะมังคารังรักันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสตีพระวันตุเตบทที่สิบสี่ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคาเรโพธิคาเรตาหิงตาหิงตาธรรมทางนีนะพระวันเตปูชิตาสอดถิงกาโรเตถักวิหารามันทะเรเถราจะมชานวก,กาจะพิฆโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสก,กาคามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราผูชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสหชาตาอัทโวปะปาติกานนิยานิกังธรมมวรังปติจเตสัพเพปิทุกัสสะการณตุสังขยังธาตุจีรังสตังธมโมธรมมัธา จักปุขาสังโฆหอตุสามะโคว่าอัตถายะจักผิตายะจักอัมเหรักขตุสามธมโมสัพเพปิธรรมจาร ho, ja, ay ิโนวุทิงสัมปากุเนยามะธรรมีอริยะปะเวทิเตปะสันาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสาาสนี พุทธาสาสเสนีสัมมาทารังปาเวสันโตกาเรเทโวภาวสตุอุทธิภาวายะสัตานังสามิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังหามีนะราชาโนปาชังรักขันตุสัพพะา